สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทุกคนทำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดค่ะ หรือว่าในสูตรนี้ก็สามารถทำเป็นแผ่นแป้งโรตีสายไหมก็ได้นะคะ ทำเองง่ายมากๆค่ะ ส่วนผสมแค่สี่อย่างเท่านั้น เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ อัตราส่วนผสมของเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำเปล่า น้ำมันพืช และเกลือป่นค่ะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัมนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ น้ำเปล่าค่อยๆเติมเพื่อให้ความข้นที่พอดีค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำมันพืชนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวจะขอใช้มือนวดนะคะ เพื่อให้แป้งมีความเนียนขึ้นค่ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วลงมือนวดได้เลยค่ะ ถ้าแป้งมีความหนืดมากเกินไปก็สามารถเติมน้ำทีละนิดได้นะคะ ให้ได้ข้นประมาณนี้กำลังดีเลยค่ะ แรปด้วยฟิล์มและพักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งมีความอิ่มตัวนะคะ ครบครึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งก็จะมีความอิ่มตัวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแค่พออุ่นๆนะคะ แล้วก็ใช้พยางทาแป้งลงไปบางๆบนกระทะได้เลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแบบแป้งเหลวนะคะ สามารถทาลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องปั้นเป็นก้อนให้เลอะมือนะคะ อย่าให้กระทะร้อนเกินไปนะคะ ทาลงไปแป๊บเดียวแป้งก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอตรงขอบแป้งร่นนิดหน่อย เราก็สามารถลอกพลิกกลับด้านได้เลยค่ะ ประมาณนี้ก็ลอกพลิกกลับด้านได้เลยนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็สามารถนำขึ้นได้เลยค่ะ ง่ายและเร็วมากๆเลยนะคะ มาดูกันอีกครั้งค่ะ ต้องรีบทาบางๆให้ทั่วกระทะเป็นรูปกลมๆแบบนี้นะคะ หมุนกระทะไปมาเพื่อให้ทาสะดวกแบบนี้ก็ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งจะทำให้เขาสุกอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ แป้งตรงขอบกระทะร่นนิดหน่อยก็ลอกพลิกกลับด้านได้เลยค่ะ อย่าทิ้งไว้นานเพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะกรอบเกินไปค่ะ วิธีทำแบบนี้จะง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เลอะมือด้วยค่ะ แต่อย่าลืมใช้ผ้ายางหรืออุปกรณ์อื่นๆที่กันความร้อนนะคะ แค่นี้เราก็ได้แผ่นปอเปี๊ยะสดที่ทำเองโดยไม่ต้องซื้อให้แพงแล้วนะคะ แถมยังเป็นแผ่นแป้งโรตีสายไหมก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าซันจะมีสูตรไส้ปอเปี๊ยะอร่อยๆมาฝาก ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ